เริ่มแล้วนะครับ ยังไม่ทำสัญญาเลยนะครับ ยังไม่ได้ทำสัญญาเลยนะครับ เพียงแต่ว่าผมเริ่มดำเนินการเลยนะครับ วันนี้ก็เข้ามาติดป้ายนะครับ เห็นไหมฮะหลังนี้นะครับเป็นบ้านพักอาศัยชั้นเดียว สามห้องนอน สองห้องน้ำนะครับหนึ่งห้องรับแขก ห้องครัวแล้วก็มีห้องพระด้วยสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านพักอาศัยชั้นเดียวเนาะนะครับสุขปัญญานะครับ พื้นที่ใช้สอยนะครับหนึ่งร้อยสิบตารางเมตรนะครับ วันนี้ก็ นัดลูกค้ามาทำสัญญานะครับเพียงแต่ว่า ลูกค้ายังไม่ได้เข้ามานะครับ ผมก็เลยให้ทีมงานดำเนินการก่อนเลยนะครับ ติดตั้งป้ายเสร็จด้านหลังป้ายนะครับ ตอนนี้ทีมงานกำลังทำบ้านพักกันอยู่เนาะนะครับ อีกสักพักเนาะนะครับ ลูกค้ามาถึงเราก็จะทำสัญญานะครับ จะทำสัญญาก่อสร้างกันเลยนะครับพรุ่งนี้นะครับเสาเข็มเข้าพร้อมตอกนะฮะหลังนี้นะครับผมสร้างอยู่ที่คลองสองนะฮะอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับ ท่านใดสนใจหรือว่าท่านใดกำลังมองหาผู้รับเหมานะครับ ที่จะสร้างบ้านที่ปทุมธานี หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครปทุมธานีนะครับอยุธยานครนายกนะครับลพบุรี สุพรรณบุรีอ่างทองสิงห์บุรีไปหมดครับนะครับในโซนภาคกลางเนาะนะครับ ท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะครับเบอร์โทรตามนี้เลยนะฮะ ถูกเร็วดีคืองานของเราผมออกแบบให้ฟรีนะผมดำเนินการให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขออนุญาตปลูกสร้างนะครับ หรือว่าขอน้ำขอไฟชั่วคราวนะครับ หรือว่าจะเป็นหลังจากที่สร้างบ้านเสร็จนะครับ ลูกค้าไม่สะดวกไปขอบ้านเลขที่ ผมก็ยินดีดำเนินการให้นะครับ